ครับ
อ๋อนี่ใครก่อนลูก ไอ้วัน ยายจะไปอยู่กับผู้ตาแบบ
ตอนนี้ก็เรียนเชิญนะครับ
ตาแบบเป๊ะเนี่ย
แต่ผู้มีเกียรติทุกท่านและพ่อแม่พี่น้องเราท่านผู้เฒ่าผู้แก่พ่อน้อยพ่อนานนะครับนุ่มคำรับไม้ก็ได้ครับ พร้อมกับญาติพี่น้องเราทุกท่านทุกคนนะครับ ขึ้นนำบนสถานพิธีครับผม ครับตอนนี้ขออนุญาตอ่านรายชื่อพี่น้องเราแห่งคำนะครับที่ได้ร่วมกองบุญกองกุศลด้วยกันนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธี ทางศาสนานะครับเนาะ ครับในนามเจ้าภาพขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับ ชมรมผู้สูงอายุนะครับบ้านป่าลานเฮา เขตเทศบาลสันป่าตองได้ร่วมทำบุญกับเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพสังฆทานสามร้อยบาท ครับในนามเจ้าภาพขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับครอบครัวพ่อสมนะครับแม่ทองคำ ทวีทรัพย์ พี่น้องบ้านมาลานเอาร่วมทำบุญกับเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพสังฆทานสามร้อยบาทเจ้าภาพขอขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับครอบครัวนายวิรัตนะครับไก่ล่า พี่น้องบ้านให้ร่วมทำบุญกับเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพสังฆทานพระคุณเจ้านั้นสามร้อยบาท
สีชมพูเหรอ
ครับในนามเจ้าภาพขอขอขอบไปสถิตเทียระกันนะครับพี่น้องบ้านปลาลานเฮาร่วมทำกับเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพสังฆทานแบบสามร้อยบาท ครับในนามเจ้าภาพขอขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับครอบครัวแม่บัวผานะครับ พรหมชัย พี่น้องบ้านปลาลานเฮาร่วมทำบุญกับเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพสังฆทานแบบสามร้อยบาท
โอ้ จ้ะ นักกะ
ตอนนี้ก็ เชิญทุกท่านผ่อนพักพักผ่อนตามอัธยาศัยผู้อื่นกันไปนะครับเนอะ ลองสักคำนะครับสั่งแม่บ้านแม่ครัวเอา กำลังจับนะครับกับเขากับปลา ที่จะเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเอาไปทานก็แล้วก็หน่อยกันนะครับ
อืม มาละมาละ อืม โอ้ได้ไข่แล้วเนี่ย ผู้โชคดีได้ไข่แล้วเนี่ย อืม
นี่ช่างช่างกล้องจริงๆมาจากเรา
อ้าว อะไรจำ
ค่าตัวแป้งหน่อยเยอะกว่าแป้งช่างกล้องเลยค่ะ
อืม
ถ้ามันมีใครเอาพี่กับพี่ออยเอา